เพื่อนๆ สายชาว GameFi ห้ามพลาดนะครับ โอ้ยมีอีกเกมหนึ่งที่เป็นเกมแนว FPS ที่ทำออกมาได้ดีมากเลยทีเดียวนะฮะสำหรับเกมนี้ชื่อว่า The New Order เดี๋ยวเกมกำลังใกล้จะเปิดในอีกไม่กี่เดือนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาตัวเกมแล้วก็วิดีโอการเล่นต่างๆ มาให้ดูกันนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs GameFi นะครับเราก็มาอยู่กับ GameFi ที่น่าสนใจนะครับจากทาง Arena C นั่นเองนะครับก็เกมนี้ชื่อว่าเกม The New Order นะใครที่เป็นสาวกเกม FPS เนี่ยก็ไม่อยากให้พลาดด้วยประการทั้งปวงเลยนะครับดูแบบพวกกราฟิกพวกอะไรเกมทำออกมาได้ก็นั่งดี แล้วก็เกมนี้ก็ทำมาด้วยค่ายค่ายหนึ่งนะครับผมที่ทำเกมระดับ 3S มาแล้วด้วยนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับ The New Order นะ The New Order นะครับผมก็เป็นเกมแนวแบบอนาคตนะครับผมแล้วก็เนี่ยเป็นเกมเราจะเห็นได้ว่า <laughs> จริงๆก็คือว่าไม่ใช่ FPS อย่างเดียวแต่ก็มีการแบบการสร้างพวกฐานพวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับก็คือมันจะมีโหมดการเล่นในหลายๆรูปแบบนะครับทั้ง PVE ทั้ง PVP นะครับใครที่แบบว่าชอบเล่นแบบ collaboration ก็เล่นเป็น PVE ได้นะครับแล้วก็ใครที่แบบว่าชอบแบบเป็นการแบบสายไฟอย่างนี้ก็เล่นเป็น PVP ได้นะก็ The New Order นะครับผมอ่ะก็สำหรับตัวเกมนะครับก็เดี๋ยวจะมีการเปิดให้เป็น Play Test ในอีกไม่นานนี้แล้วด้วยนะครับแล้วก็จะมีพวกตัวเกมที่เป็นตัวเหรียญของเกมนะครับก็จะเป็นแบบพวกเหรียญโลกาอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับก็อยู่บน network ของ Z-Arena นะครับก็เป็นจริงๆแล้วอ่ะอยากจะให้ดูที่ความสนุกของเกมเป็นหลักนะก็คือถ้าเป็นเกมที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากทีเดียวนะครับแล้วก็ดูเป็นเกมที่แบบนอกจากจะเป็น FPS แล้วนะครับแล้วก็ยังแบบพวกกราฟิกพวกอะไรทำออกมาได้เจ๋งมากเลยทีเดียวนะครับเนี่ยก็แบบมีการแบบเก็บอาวุธเก็บอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม ดูกราฟิกไม่ธรรมดานะแล้วรู้สึกว่าเกมนี้จะอยู่บน Epic Play Store ด้วยนะครับก็เนี่ยเป็นอีกเกมหนึ่งที่เพื่อนสามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเว็บไซต์หลักของThe New Order กันนะครับเนี่ยก็ตอนนี้ก็จะมีตัวพวกแต้มต่างๆ ที่เราสามารถเก็บได้อย่างรวดเร็วด้วยแต่เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูตัว gameplay ของเกมนี้กันก่อนกันละกันนะว่า gameplay มีโหมดไหนบ้างนะอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นโหมดที่เรียกว่าเป็นโหมดPVE นะครับโหมด PVE นะครับเนี่ยของ The New Order นะ ก็แบบโอ้โหเกม Web3 ที่แบบมันทำออกมาได้แบบสเกลระดับนี้แล้วก็น่าเล่นขนาดนี้ก็ผมว่าโอ้โหหาได้ค่อนข้างยากใน space นี้เลยนะครับ เกมนี้ก็น่าจะทำมาค่อนข้างจะใช้ระยะเวลาหลายปีเหมือนกันนะครับเนี่ยมีการเก็บไอเทมต่างๆนะครับแล้วก็ ในเก็บพวก loot box นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า ไปยึดพื้นที่มั้งนะครับเนี่ยเป็นแบบว่าตัว unit ของฝั่งศัตรูนะก็เป็นพวก bot พวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> แล้วก็เนี่ยครับมีการซูมการใช้อาวุธแบบแนวอนาคตนะในการที่แบบไอ้เข้าไปยึดพื้นที่อะไรเงี้ยเนี่ยมีการสร้างพวกบังเกอร์ต่างๆด้วยนะครับ ป้องกันเนี่ย build ceiling make a stronger defense นะก็คือแบบว่าเนี่ยมีการสร้างฐานไปในตัวด้วยนะฮะแล้วก็เนี่ยมันแบบมันจะมีตัว incubator ด้วยนะครับแล้วก็จะมีแบบกองทัพของฝั่งศัตรูเนี่ยคอยบุกเข้ามานะครับก็แบบเป็นเกมแบบคล้ายๆกึ่งๆแบบแนว tower defense แต่อันนี้ก็เป็นเขาบอกว่าเป็นแนว collaboration นะครับ เนี่ยก็ทำการป้องกันพื้นที่เห็นไหม ว้าว เกมทำออกมาได้แบบโอ้โหค่อนข้างโอ้โหมีทั้งแบบเป็น first person ด้วยนะ อันนี้เป็นมุมมองแบบ first person นะครับ เออสวยดีจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นเกมเครื่อง PC นะครับ สามารถเล่นได้รู้สึกว่าจะมีขายใน Epic Game Store อย่างที่เล่าให้ฟังกันด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกไอเทมต่างๆนะให้เราซื้อในโลกของเว็บ 3 นะครับ ก็จะเป็นพวก NFT เป็นไอเทมอะไรแบบนี้นะ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะมีตัวเกมก็จะเปิดให้เล่น Playtest เร็วๆนี้ ก็เดี๋ยวทาง 2noobs เราก็จะเอาพวกอัปเดตต่างๆมาเล่าให้ฟังกันด้วยนะครับ อ๋อนี่แบบว่าแบบโดนทำลายฐานแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะฮะนี่สร้างกำแพงป้องกันรอบ <laughs> รอบฐานนะฮะ เออเดี๋ยว building blocks ได้โหใครที่เป็นนักสร้างก็บอกได้เลยว่าเกมนี้แหละจะช่วยเพื่อนๆได้มากเลยทีเดียวนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเป็นแนว FPS อย่างเดียวนะต้องมีการป้องกันด้วยนะครับ ก็ นี่ครับผมมีการแบบอะไรนะ คล้ายๆกับว่าอันนี้เป็นแบบเป็นพื้นที่วางเป้านะ อันนี้เป็นบอสนะฮะใช่ไหมนี่เป็นบอส spawn ขึ้นมานะ <laughs> ก็ไล่มีคนแบบว่าคอยเฝ้าไอ้คอยแบบคอยสร้างพวกกำแพงกันบอสไปให้เลยนะฮะแล้วเนี่ยก็แบบว่าพอสร้าง base เอาไว้ใช่ไหมก็แบบเนี่ยตัวบอสเลย เนี่ยครับก็ต้องยิงถล่มบอสด้วยโอ้โห be careful of missile attack มีการยิงจรวดอะไรโอ้โหแรงใกล้เกือบตายนะ แล้วเกมนี้ก็จะอาวุธก็จะเป็นแนวแบบกึ่งๆอนาคตด้วยนะครับเนี่ยฝั่งบอสก็แบบโอ้โหยิงจรวดโอ้โหโอ้โอ้ตาย <laughs> นี่คือบอสนะโอ้โหไฮโซมากเลยนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูการเล่นในธีมที่เป็นแบบ PVP กันบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นตัวที่เป็น PVE นะ PVP นะครับผมก็คือแบบก็จะเป็น player vs player นั่นแหละนะครับหรือการสู้กับคนนะครับ ก็เนี่ยมี PVP map อยู่หลายๆอันให้เราเลือกได้นะครับเป็นมี Outer Six นะมี Outer Six นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันซิว่า ในแต่ละด่านอ๋อมีแบบเป็น mission ด้วยนะเป็น mission ว่าให้ทำอะไรด้วยในแต่ละแบบนะครับ Control Point Seeker อ่านไม่ทัน <laughs> เนี่ย Control Map นะครับก็คือว่าก็จะเป็นแบบ Capture the Flag ใช่ไหมเป็นการแบบว่า ยึดพื้นที่อะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยก็ตัว unit ในเกมก็จะมีแบบอาวุธที่เอาไว้เล่นแบบสู้ทั้ง melee ใช่ไหมเป็นแบบเป็นอาวุธแบบสู้สู้ประชิดตัวด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น point ที่แบบว่าเขาจะให้เราวิ่งเข้าไป capture นะครับแน่ capture the core นะ แล้วก็ห้ามให้ศัตรูเข้ามาอยู่ในวงกลมอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นแบบ capture the flag นี่แหละนะครับ แล้วก็แบบชิงพื้นที่กันก็จะเป็นโหมดที่ได้รับความนิยมในเกมพวก FPS นะครับ อ้าวมีกล่องไอเทมด้วยเหรอ Call activate green cube utility item อ๋อมีไอเทมให้เก็บระหว่างทางด้วยนะครับ เนี่ย แล้วก็มี red cube อะไรอย่างนี้นะ ผมว่าแบบว่าพวกไอเทมต่างๆในเกมนี้ก็น่าจะ โอ้โห แบบว่าน่าจะเป็นแบบพวกNFT ก็น่าจะเป็นพวกแบบพวก skin พวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับโอ้มีโล่ด้วยนะ มีการสร้างโล่เพื่อป้องกัน เกี่ยวกับเนี่ยครับ ก็ป้องกันการโจมตีจากฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างนี้เนาะโอ้โหเอ๊ะเห็นมีวิ่ง dash ด้วยเหรอ น่าจะเป็นแบบ ability นะ ต่างๆนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเรื่องเกี่ยวกับการสร้างใน F1 F2 F3 F4 ทางขวาเนี่ยนะครับ ก็จะมีพวกบันไดพวกอุปกรณ์ที่เอาไว้แบบไต่เต้าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็นี่คือตัว gameplay นะครับเอ้ยทำออกมาได้ก็นั่งดีทีเดียวนะครับผมสำหรับTNO นะหรือว่า The New Order นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์อันนี้ไว้ข้างล่างด้วยนะ ก็คือตัว The New Order เองเนี่ยนะครับ คือตัวเว็บไซต์เขาอ่ะเขาก็จะแบบมีทั้ง ตัวที่เป็นกิจกรรมนะครับที่สามารถที่จะเอาไว้เก็บแต้มนะตอนนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น Season of Cyclops นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปเก็บแต้มที่ชื่อว่า GDX นะครับผมก็คิดว่าแต้มเนี้ยไปร่วมกิจกรรมกับเขานะ อย่างเช่นเนี่ย Daily Check In นะครับ ก็ sign in เข้าไปด้วยอีเมลแค่นั้นเลยนะครับ แล้วก็เก็บแต้มอันนี้มาได้นะครับ มีคนเล่นค่อนข้างเยอะอยู่นะก่อนที่ตัวเกมจะเปิดนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยน่าจะเปิดในช่วงอีกสักประมาณ ผมว่าน่าจะอีกสักสัปดาห์ช่วงสัปดาห์ ในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้นะครับ ก็จะมีตัว Play Test ให้ออกมาเห็นตัวเกมกันแบบของจริงๆกันแล้วนะ ก็เรียกได้ว่าเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าติดตามชมเลยนะครับสำหรับThe New Order นะครับผมก็อยากให้เพื่อนเข้าไปติดตาม New Order กันนะครับ ก็คือใน Twitter ของ The New Order เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้เพื่อนทุกคน สนุกกับตัวเกม Web3 นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมว่าโอ้ยเป็นเกมที่เป็นเกมคุณภาพเลยแหละ แล้วก็ ควรจะเข้ามาเล่นเพราะว่าเกมสนุกจริงๆนะครับ เอาละก็เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะเข้าไปร่วมกับกิจกรรมกับของ The New Order ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเราเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน